เพื่อนผู้ศึกษามเณนทั้งหลายแระบรรดาญาโยมหัธบริษัท <c oughs> วันนี้ก็มาคุยกันถึงัเรื่องทานวันนี้ขอจบนะครับแต่คืนไม่ไม่ตัดจบก็เลยไม่ต้องจบเรื่องทานนี่มีเรื่องพูดอีกเยอะแต่ขอพูดเป็นแนวเท่านั้นนะ <c oughs> แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงทานวันนี้เป็นตอนจบมารวมบารมีกันบารมีกันสักทีหนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องทานก็ขอเตือนอีกนิดหนึ่งว่าอย่าลืมหาทางตัดอบมายาภูมิอันดับแรกแล้วก็พยายามโดดหนีนรกเปรตอสุรกายสติริชยัยนั้นเสียก่อน ถ้าหากว่ามีบารมีแค่นี้มันจะย้อนมาเป็นมนุษย์ก็ยังไม่เป็นไรต่อไปแล้วก็หาทางตัดหนีความเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือผมปริพานต่อไปอาการที่เราจะหนีนรกได้อบายภูมิได้ก็คือหนึ่งไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าชีวิตนี้มันอาจจะต้องตายวันนี้ไปเสมอ แล้วเราก็ไม่ยอมให้ชีวิตของเราเปล่าจะความดีหาทุนหนีอบายภูมิ <c oughs> จัดเป็นกำลังใหญ่คืออาศัยกำลังของพระพุทธเจา้ากำลังของพระธรรมกำลังของพระอริยสงฆ์คำว่ากำลังก็คือความดีที่ท่านสอนพวกเราท่านสอนพวกเราววายังไงเราไม่ทรงใส <c oughs> ปฏิบัติตามป,ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านด้วยความเต็มใจ <c oughs> และก็ด้วยศรัทธาแท้ัวนนีิคอมเล่นแย่แล้วก็จากนั้นไปก็ทรงศินตามสภาพให้บริสุทธิ์คารวะก็สินห้าแล้วก็พระเนรเป็นปสิ่งของท่านธรรมะบางส่วน ที่จำจะต้องปฏิบัติอภิสมาจารโดยให้ครบถ้วนหวังไว้อย่างเดียวว่ามนุษย์โลกเราไม่เอาไม่เกิดอีกเทวโลกเราไม่ต้องการพรมะมโลกเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน <c oughs> เราต้องการนิพพานทำไงแล้วก็ทำบารมีทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เต็มบริบูรณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบคุคคลใดมีบารมีเต็มแล้วบุคคลนั้นก็ไปนิพพานเป็นอรหันต์แบบไม่ยากทอนนี้เดี๋ยวท่านจะมาย้อนถามผมว่าเป็นอรหันต์แล้วหรือยังผมไม่ยืนยันหรอกถ้าตอบว่าให้ตอบที่ว่าเป็นอรหันต์แล้วหรือยังผมก็ต้องตอบว่าผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอารียเจา้า และก็ไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระผู้ทรงฌานผมมีความรู้สึกตัวแต่เพียงว่าผมเองยังดีไม่พอยังมีความเลวอยู่มากเวลานี้ก็กำลังต่อสู้กับความเลวเพื่อจะไปหาความดีก็เป็นว่ามันจะดีแค่ไหนก็ช่างมัน วีน,นี้เราก็มาคุยกันเรื่องการให้ทานมีบารมีอะไรช่วยบ้างอันดับแรกจริงๆเลครับผมก็จะขอบอกว่าตามความตามปัญญาของผมนะผมมีความรู้สึกว่าคนที่จะให้ทานได้เนี่ยต้องเป็นคนมีปรรัญญาถ้าคนไม่มีปัญญานี่ให้ทานไม่ได้ ก็เป็นว่าการที่ให้ทานจะให้ทานได้ต้องมีปัญญาบารมีเข้าไปช่วยคือปัญญาบารมีนี้เป็นตัวนําถ้าคนไม่มีปัญญานี่เขาจะไม่เห็นคุณของการให้ทานเพราะอะไรพราะว่าเขาถือว่าทรัพย์สมบัติที่เขาหามาได้ยากเรื่องอะไรที่เขาจะให้คนอื่นถ้าต้องการความร่ำรวย ตัวอย่างมีครับแต่ไม่ใช่ปัจจุบันถ้าหากว,ว่าผมพูดถึงว่าตัวอย่างในปัจจุบันผมมันจะตายเร็วเกินไปขอพูดเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันอย่างอานันทเศรษฐีเป็นมหาเษฐีแต่ไร้ปัญญามีทรัพย์แต่ปราศจากปัญญา มีความรู้สึกว่าทรัพย์สมบัติที่เราให้เราได้มานี่พ่อแม่ปู่ย่าตายายหามาให้เขาไม่ได้มีความรู้ว่าเขาที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้เพราะการให้ทานมันได้ใชก่อนโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็คือสังฆทานแม่พูดถึงสังฆทานนี่ผมปลื้มใจเหลือเกินอ <c oughs> ยาติโยมพุธธบริษัทคณะของเรานี่ ให้ทานกันเนืองน้องเป็นปกติให้สังฆทานกันจริงๆสังฆทานเนี่ยหนักมากโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเงินที่เขามาให้ผมผมไม่เคยคิดว่าเป็นเงินส่วนตัวเลยเขาวางปุ๊บลงไปนี่ผมคิดอย่างเดียวว่าเงินนี่เป็นสังฆทานหรือวิหารทานหรือธรรมทาน ผมมีความรู้สึกเท่านี้ผมมีความรู้สึกมาตั้งแต่บทใหม่ๆพอคิดไว้เสมอว่าการบทนี่หนึ่งไม่หวังความร่ำรวยสไม่หวังการแต่งงานถ้าบาังเอิญกิเลสบางอย่างเข้ามารบกวนให้ผมจำต้องแต่งงานจะไปรักใครสักคนอยากจะแต่งงานกับเขาผมจะสึกทันทีไม่ยอมให้เสียภาสีผ้าเหลือง พูดที่จะพูดมากไปนี่จ้างตั้งใจเดิมนะฉะนั้นการที่ญาติโยมพุทุบสัตั์เอาปัจจัยมาวางเนี่ยผมถือเลยว่าเป็นสังฆทานกวิหารทานและธรรมทานแล้วผมก็จะไม่รบกวนวจะประจุตัปัจจัยส่วนในอของท่านมาเป็นส่วนตัวใช้ส่วนตัวมีญาติโยมมาโดยกันท่านองสารอันนี้ถวายเจพาะหลวงพ่อโดยเฉพาะเจ้าค่ะอย่างสมศรีปักเกอร์นี่ แกอยู่นิวซีแลนด์แกส่งเงินมาทางธนานัตต่างประเทศที่ส่งเช็คมาบ้างอะไรบ้งางก็ตามระบุมาเลยเงินส่วนนี้ทําบุญอย่างนั้นอย่างนี้แต่ส่วนนี้ให้หลวงพ่อใช้เฉพาะแเวลานี้ก็มีโยมญาติโยมมาด้วยกันมาถึงก็วางปุ๊บมาที่สองสองสองนี้ถวายอีกสองนี้เฉพาะหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ แี่ก็มากมากแต่มันมากในขัน้นผมไปไหนผมกินผมใช้ไม่มากผมก็เอาไปทําบุญเป็นสังฆทานเลี้ยงพวกทันบางเสียค่ากระแสไปฟ้าบ้างซื้ออุปรกรณ์ของวัดบางสร้างวัดบบางแล้วก็สร้างวระพุทธููบบางช่วยด่านธรรมทานบ้างก็เป็นผลคุณญาติโยมที่เพิ่งได้ <c oughs> ผมเคยถามพระที่มีความสาคัญ ท่านบอกว่าเขาให้เรามาแล้วอย่าให้ได้บุญอย่างเดียวให้เป็นส่วนตัวให้เขาได้เป็นสังคาทานวิหารทานธรรมทานด้วยสังคทานเขาจะไม่อดไม่อดตายให้มีคระมีความคล่องในชีวิตวิหารทานมีกําลังสูงสุดในด้านอมิสทานธรรมทานเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาไต่กิเลสได้เร็วผมถามท่านว่า เขาให้ผมมาเป็นส่วนตัวแล้วผมไปทำอย่างนั้นเขาจะได้หรือครับท่านย้อนถามมาคำเดียวว่าเงินของใครนี่เท่านี้เองผมเลยปลื้มใจผมก็รอแบบนั้นแหละโยมท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างเป็นว่าท่านตายแล้วท่านจะพบของท่านเองถามว่าทำอย่างนี้ไม่รัวอดตายเพราะโทษเพราะญาติยมให้กินอยู่แล้ว ที่อยู่ญาติโยมก็สร้างให้ภาพ่อนทนสบายชาติญาติโยมก็ให้ยารักษาโรคโยมก็ให้แล้วปัจจัยส่วนนั้นถ้าเรามีธุระจาเป็นไปไหนก็ยังใช้ได้มันก็ใช้แต่พ,คพอควรแต่พอดีพอดีย่ามไม่เกินไปเหลือจากนั้นก็เอาไปช่วยทันก็อย่างเวลานี้ยิคิดจะทำบุญประจำปีเดือนมีนาคมทุกปี คิดไปเลยว่าวัดไหนที่มีการก่อสร้างถ้าญาติโยมช่วยเข้ามาจะช่วยทันไปและกําลังจะไปสร้างโบสถ์ช่วยสร้างโบสถ์ที่วัดโพสีเจริญวัดนี้รู้สึกว่าดีดีพอใช้แต่ให้เป็นวัตถุถ้าให้ไปเจมวงเงินดี๋ยวพระคราวัตทะเลาะก,กันให้ปูนให้เหล็กให้ให้หินให้ทรายจะให้แบบนี้แล้วก็เรื่องจากนั้นให้ทนากันเอาเอง อย่างนี้ก็ชื่นใจผมก็ปลื้มใจนี่จะทําแบบนี้ทุกปีแล้ววัดไหนมาขอไม่แน่จะให้ผมต้องดูก่อนว่าผมไว้วางใจผมจะให้เพราะว่าผมเคยช่วยและถูกเชิดเงินไปหลายลายแล้วแต่ว่าผมไม่เอาเงินส่วนกลางเขาาย่าโยมไปให้หรอกไปช่วย ผมก็จะเอาเงินที่ผมผม,ผมมีอยู่สมัยเป็นครวาสเอามาช่วยเงินจำนวนนั้นมันก็มีอยู่บ้างไม่มากไม่นักมีนิดๆหน่อยๆก็พอจะช่วยกันได้เล็กๆน้อยๆเอาพูดกันใหม่ต่อไปเป็นนวัตการให้ทานนี้ต้องมีปัญญาอยานั้นเทเศฐีน่ะตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นลูกขอทานหากินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไมแม่พอเข้าท้องแม่ขอไม่ได้เลยอันเนี้คนไม่มีปัญญาไปอย่างนั้นนี่คนที่มีปรรัญญาเขาจะเห็นว่าการให้ทานเนี่ยมันเป็นการทําความสุขให้แก่เราผมข,ขอเอาพระราชด,ดำริคำว่าบาทสมเด็จเจือหัวท่านทรงตัดให้ฟัง เื่อเข้าไปเฝ้าท่านที่วังสวนจิตก็นานมาแล้วหลายปีแล้วทร <c oughs> งตัดว่าผมบอกว่าท่านทำเนี่ยท่านทำเพื่อทรงเคราะห์กับประชาชนให้ประชาชนมีความสุขท่าบอกไม่ใช่ผมทำให้ตัวเองผมทำานี่ผมทำให้ผมความจริงทรงความพระราชดำริของท่านตรงเปงคือเราให้ความสุขกับเขาเราก็มีความสุข ก็ถูกละคนที่เราเลวมีที่ด่าว่าก็มีอะไรก็มีไม่เห็นชอบโดยนั่นเป็นเรื่องของเขาเราทําเพื่อเราเมื่อเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขถ้าเราทําให้เจ้าบ้านเขามีความทุกข์เราจะมีความสุขยังไงเราก็มีแต่ศัตรูนี่การให้ทานของคนที่มีปัญญาอันดับแรกจะถือว่าล้อมรู้ด้วยเขี้ยวดีงา คือมีคนรับทานแล้วเขารักเราเขาจะช่วยเราป้องกันตรายให้ต่างกำลังนี่ผลง่ายๆของคนที่มีปัญญาแล้วส่วนผลของทานน่ะในเมื่อเรามีคนรักมากเราไปไหนมีเจอแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็มีความสุขนี่เป็นความสุขในปัจจุบันไดิมาอีกทีหนึ่ง <c oughs> ไล่ลงมามาดูศินบรารมี การให้ทานนี่เราจะมีศินไหมอย่าลืมว่าการให้ทานเราต้องประกอบด้วยพรมีหารสี่หนึ่งเมตตาความรักเรารักเราจึงให้เราเกลียดเราไม่ให้สองกุณาความสงสารเราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยรักแต่สงสารเพราะเขามีทุกข์สามทุตตาจิตอ่อนโยนไม่ฉาดิสยาเขา เขาได้ทรัพย์สมบัติไปจากเราอาหารไปจากเราเราก็ไม่ฉาจะคิดว่าอันนี้มันไม่ได้ทําเลยนี่มาแย่งกูกินเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราให้เพื่อเป็นการสงเคราะห์บำรุงความสุขพอควรตามที่เราจะพึงให้ได้ <c oughs> นี่ก็มุทตาจิตก็มีอุ้มเบกขาให้แล้วเขาไปแล้วเขาจะมาใหม่จะยิ้มแย้มจะใส่ขอบคุณหรือไม่ช่วยอะไรหรือไม่เราไม่เคยคิดแล้วก็วางเฉย นิ้ขนะที่เราให้ทานพรมิหารสีต้องครบถ้าพรมิหารสีไม่ครบเราก็ให้ไม่ได้เวลานั้นเราเป็นคนที่มีพรมิหารสีครบวนนี่ส่วนประกอบภายนอกส่วนประกอบที่ภายในที่เป็นศีลขณาที่เราให้ทานศีลมีห้าข้อสมบัติครวาตขณะที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาอยู่แล้วสงสารอยู่แล้วเราคิดจะฆ่าเขาไหม เราคิดจะฆ่าเขาแล้วก็ไม่ให้เราให้ไม่ได้เราคิดจะแย่งทรัพย์สมบัติของเขาไหมคิดจะแย่งเราจะให้ทําไมเราคิดจะแย่งเมียเขาไหมถ้าคิดจะแย่งเขาจะให้ทําไมเขาแย่อยู่แล้แย่งอะไรคนดีกว่านั้นมีเยอะเราให้ทานเขาเราคิดจะโกหกเขาไหมก็เราให้อยู่เฉยๆให้จริงๆเราไม่ได้โกหก ในเวลาที่เราให้ทานเราเมาเหล้าหรือเปล่าเวลานั้นเราก็ยังไม่กินเหล้าแต่คนกินเหล้าก็ยกไว้ <c oughs> ให้แล้วไม่เมาไม่เมาเหมือนกินเหล้านี่เป็นว่าการจะให้เนี่ยให้ทานเนี่ยมันก็มีศีลประคับประคองอยู่แล้วเห็นไหมละ่ะศีลบาร,รมีเข้ามานี่เนคขมบารมีเนคขมะบาร,ร,ร,รมีเป็นความอดใหในด้านการมารรคม มีห้าอย่างเบื้องตนอ้นเฉพาะเบื้องต้นนะหนึ่งกามามฉันทะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิงเขาทุกโสมแบบนั้นเราเคยคิดอยากจะแต่งงานกับเขาไหมเวลาเราให้ทานเราคิดจะฆ่าเข,า,ขา,าเปล่าโทสะไม่มีเวลาที่ให้ทานเราง่วงหรือเปล่าง่วงก็ไม่เป็นไร เวลาเราให้ทานคิดฟุง้งซ่านไหมว่าไอ้หมอนี่มาแย่งโกทําไหมมันเป็นตัวถ่วงสังคมตัวความสุขไม่มีแล้วมีเมตตาปราณีแล้วนี่เราให้ทานแล้วเราก็ไม่สงสัยคิดว่าเขามีทุกข์จริงๆเรื่องความนิวรห้าบริการเวลานั้นไม่โกรนใจเราอยู่ในเกณฑ์เนคขมบรมีเบื้องต้นตน,นั่นเนคขมบรมีเบื้องต้นก็ต้องมีในขณะที่ให้ทาน มาวิทยะบารมี <c oughs> ปัญญาบารมีว่าในตอนต้นมาวิทยะบารมีคนใจทานต้องมีความเพียรต้องใช้กำลังใจเข้มแข็งไม่อย่างนั้นแล้วก็ไอ้มัจฉริยะตัวความตณีตัวขี้เหนียวเข้ามาขวางคอ <c oughs> <c oughs> เวลานั่นกำลังตัดอย่างแรงมันต้องเกิดขึ้นเราไม่เส้นาดในทรัพย์สิน เราให้ตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้เนใี่ยสายวิทยาคมตัดกำลังที่มันจะเข้ามาต่อต้านคือตัว,ตวไอตัวกิเลสตัวขี้เหนียวโยนทิ้งออกไปจากใจโชค,คราวขณะนั้นไม่มีตัวขี้เหนียวไม่มีค <c oughs> ันติบารมีการอดใจใน,ในการดันกั้นดานชื่นดาดในทรัพย์สินไม่มี มีการอดทนคิดว่ามันจะลำบากจำบนุ้ในการหาทรัพย์สินไม่นขนาดไหนก็ตามแต่ว่าเราก็แบ่งให้ตามสมควรที่เราเป็นเจรองให้ได้เท่านั้นแล้วก็อดทนไม่เคยคิดลำคาญไม่เคยคิดประทุษร้ายไม่เคยคิดจะกําจัดคนขอทานคนที่มีความลำบากคนที่มีความลำบากไม่ทําไมหมายความถือก็เบื้องขอทานเสมอไปนะ่สัตว์ที่ลำบากคนที่ลำบากเราช่วยแต่กกาลัง <c oughs> นี่คันติความอดทนอดใจก็มีอยู่แล้วนี่สัจจะบารมีสัจจะคือความจริงใจเขาคิดไว้เสมอว่าเราจะให้ทานโอกาสมีเมื่อไรเราให้เหมือนนั้นอันนี้มีก็เป็นสัจจะบารมีขาหนุนอธิฐานบารมีตัวนี้ตัวตั้งกําลังใจไว้แต่ดเดิมว่าโอกาสมีเมื่อไรเราจะให้ทานเมื่อน,นั้น ในเมื่อเราเจอผลเรื่องการให้ทาน,นแล้วก็ให้ทันทีทันใดตั้งใจว่ายังไงทําอย่างนั้นเป็นตัวอธิฐานบาร,รมีมันก็มีประกอบมาเมตตาบาร,รมีนี่ตัวเบื้องต้นปัญญาบาร,รมีเกิดเมตตาบาร,รมีต้องมาถ้าไม่มีเมตตาบาร,รมีแล้วก็ไม่มีการให้ทานได้หรกเจ็ดเมตตาบาร,รมีเป็นตัวผสมกับปัญญาบาร,รมีเบื้องต้นหนักมากตัวนี้ แล้วก็ไม่มีโอเบขาบารมีทรับลงเราจะน้อยไปหน่อยเราก็มันจะต้องหาใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็วางเฉยไม่เคยคิดบน่นไม่เคยคิดว่าบุคคลที่มาความจริงเขาไม่รบก,กวนเรานะเราไปให้ทานไม่เคยคิดบน่นที่ว่าไอ้หมอน,นี่ไม่น่าจะไม่จนไม่น่าจะมาลำบากตัวหน้าเราเลย ไม่น่าจะมีทุกเวทนาสาหัสตันาเราทําให้เราต้องเสียทรัพย์สินอันนี้ไม่มีจิตก็วางเฉยให้ดีก็จิตสบายใจนี่ระบรรดาท่านเพื่อนพิวิโสชมันเนรทั้งหลายและก็ญาติโยมพุทธบริษัทที่กําลังนั่งรับฟังเพิ่งทราบว่าการให้ทานครั้งหนึ่งเราก็มีบรารมีทั้งสิบประการครบถ้วน ถ้าทานบาร,รมีเราสมบูรณ์แบบบาร,รมีอีกเก้าก็สมบูรณ์ไปด้วย <c oughs> จะดูตัวอย่างคนสำคัญสักคนสองคนอย่างท่านอาณาธินยกาะเศรษฐีก็ว่าท่านมาหาว,วิสาขามาหาบาสิกาสองท่านนี้ท่านหนักก็ในทานบาร,รมีจริงๆ ผมอ่านหนังสือยังไม่เคยพบว่าพระพุทธเจ้าไปบ้านท่านนาบินกาเสรียีเทศเรื่องอื่นโดยมากพระเจ้าเทศในการให้ทานอย่างเดียวเท่าที่เจอนะท่านจะเจออย่างอื่นที่ไหนบ้างก็ไม่ทราบผมไม่เจอ <c oughs> ถ้าการให้ทานอย่างเดียวนี่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ไหมผมก็บอกแล้วว่าทาน การให้ทานอย่างเดียวบารมีสิบครบทนนั้นทั้งสองท่านนี่มีจิตสนใจในการให้ทานมาตั้งแต่กำเนิดเมือ่อฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวได้เป็นบะโสดาบันแต่ว่าบาลีท่ามาได้บอกไว้ว่าสองท่านนี่ต่อไปได้เป็นพระอาหารหันต์ไหม <c oughs> แต่ผมก็คิดว่าท่านสองท่านท่านเกิดทัานพระพุทธเจา้า พบพระอ,อริยเจ้าเกองกลาดท่านคงไม่โง่เท่าผมถ้าท่านโง่เท่าผมท่านก็ไม่ได้เป็นพระโสด,ดาบันแล้วก็เท้าท่านจะหลกว่าผมท่านคงไม่อยู่แค่ปะโสด,ดาบันยังไงยังไงท่านก็ต้องไต่เต้าไปถึงพระอ,อริย,รยเจ้าเบื้องสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือนิพพานนี่ตามความเข้าใจของผมนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่โง่เท่าผมแน่หาว,ว่าท่านโง่เท่าผมท่านก็คงไม่ได้พบพระพุทธเจา้าไม่ได้พบพระอริยเจา้าท่าโง่เท่าผมท่านก็ไม่ทุ่มเทผลทานของท่านอย่างหนักนี่ระบ,บรรดาเพื่อนบิสฑบทวินิยนและญาติโยมพุทธบริษัทถ้าการให้ทานตามที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัท่านเคยทรงตัดมาเคยถามมา ว่าจาคะตัวเดียวจาคะนี่เป็นต้นกําเนิดของการให้ทานจาทะคิดจะบริจาคจิตจิตคิดจะบริจาคจึงให้ทานได้ท่านถามว่าจาคะตัวเดียวปินิพานได้ไหมวนะท่นก็ทรงตรัสไว้เป็นเนาเป็นเนาเรื่องความคิดว่าการให้ทานถ้ายังใช้คำเสสละ เป็นกำลังทานบารมีอย่างอ่อนยังมีความเชยดายอยู่บ้างต้องเลือกบุคคลในการให้ทาน <c oughs> อย่างนี้อย่างไปนิพานไม่ได้ให้เรื่อยๆไปจนทั้งมีจิตเข้มแข็งขึ้นไอ้อัดตัวเสียไม่มีหรือแต่สละทรัพย์สินเพื่อการให้ทานอย่างนี้เป็นกำลังกลางกํากำลังกำลังบารมีอย่างกลางเป็นอุป,ปะบารมี ยังไปิิพายไม่ได้แต่เป็นพรมได้แบบสบายเป็นจาคานุตติหนักถ้าต่อมาเราให้เพื่อละเหลือละตัวเดียวคือทรัพย์สินส่วนนี้เรามีไว้เพื่อให้ทานกำลังใจที่คิดว่าสละคือมีจิตดึงดึงนิดไม่มีหลือแต่ละเราละละทรัพย์สินที่เราให้เพื่อละต่อไปคือความโลภ เราจะละความโลภให้มันสลัดออกจากใจของไปไม่คบหาสมาคมกับความโลภอีกเพราะการให้ทานจิตคิดให้ทานไปเสมอแค่นี้ละบรรดาเพื่อนพิโสสมันเนรและญาติโยมพุทธบริษัทถ้ากำลังเข้าถึงละตัวเดียวอย่างนี้ผมขอยืนยันว่าทุกท่านี่มีกำลังใจอย่างนี้มีบารมีเต็มครบโวนสิบบารมี แล้วก็จะไปนิพพานได้ในชาตินี้ทั่นการบำเพ็ญบารมีจริงๆไม่ใช่ของหนักถ้ามีความเข้าใจไม่ใช่ของหนักเรามีอะไรบ้างในสิบบารมีนี่เราพอใจเราติดใจอย่างไหนหนักทําอย่างนั้นให้หนักและก็ทุกอย่างจะเข้ามาประสานตัวเอง เข้ามาประสานกันทั้งสิบเข้ามาประสานกันตามท,ที่ว่ามาและผมจะสรุปให้ฟังทุกๆบารมีสำหรับวันนี้อพอจะบอกว่าเลิกสัญญาณบอกพอดีเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดีบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี